ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ลวงเล่ห์เจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 12 เสียงรถยนต์เคลื่อนที่จากไป หลังจากประตูเหล็กหนาหนักปิดงับลง หญิงสาวผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ หลังจากที่เดินเชิดหน้าคอตั้ง เธอกลับรู้สึกหดหู่แทน เมื่อไร้เงาสามีในสายตา มันอ้างว้างหนาวเหน็บจนใจสถาน เธอควรเร่งคิดและตัดสินใจสักที นัชชาวีสูดลมหายใจลึกๆ เธอควรปรึกษาเรื่องนี้กับมารดา เพราะแม่น่าจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่าพ่อที่คอยตามใจ เรื่องมันใหญ่เสียจนเธอไม่กล้าที่จะคิดคนเดียว เสียงโทรศัพท์สั่นเตือน หญิงสาวล้วงมือลงไปในกระเป๋าสะพายข้างตัว เพื่อหยิบเครื่องมือสื่อสารขึ้นมากดรับสาย แดด เธอหอบปากตาโต เมื่อลืมดิมิทรีเสียสนิท ขอโทษค่ะ ดีมากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะแดด พอดีปวดหัวนิดหน่อยเลยไปไม่ถึงแดด ดีมากขอโทษนะคะ รีบกดรับและตอบกลับเสียงสั่น เธอรู้ดีว่าบิดากำลังรอคอยอยู่ และการที่เธอหายไปเช่นนี้ มันจะทำให้ท่านไม่สบายใจ
แล้วไป แดดค่อยโล่งใจหน่อย เห็นหายไปนาน แล้วยังมาไม่ถึงสักที
ดิมิทรีขมวดคิ้ว คำรายงานจากทีมบอดี้การ์ดที่คอยอารักขานัชชาวีห่างๆคือ เธอทานอาหารกับอาเธอร์มาริน แล้วก็ขึ้นรถยนต์มากับเขา มันทำให้ดิมิทรีนั่งไม่ติดจนต้องโทรหาบุตรสาวเพื่อดักทาง หากนัชชาวีกลับถึงบ้านก็แล้วไป พอดีดีมาหน้ามืดนะคะ เลยกลับบ้านดีกว่า หญิงสาวไม่ได้ตั้งใจพูดปดเพียงแต่เลี่ยง เพราะไม่อยากให้ดิมิทรีไม่สบายใจ
หาหมอไหมลูก เดี๋ยวแดดกลับไปรับ
ความทุกข์ร้อนในน้ำเสียงของบิดาทำให้ดวงตาของนัชชาวีรื้นไปด้วยเงาน้ำตา ไม่ต้องหรอกค่ะแดด ดีมาดีขึ้นแล้วค่ะ อาจจะเพราะดีมาเครียด เธอรีบออกตัว มันจะเป็นการทำให้บิดาเสียงาน เพราะหากมีเรื่องอะไรไม่ดีกับเธอ ท่านยินดีทิ้งทุกอย่างเพียงแค่ได้มายืนอยู่ข้างๆ ความรักของดีมิทีท่วมท้น และเธอรับรู้ เพียงแต่เวลานี้คนที่เธอต้องการไม่ใช่บิดาที่คล้อยตามและเห็นด้วย หากเป็นความคิดของเธอแบบเอนเอียง
ตามใจ หายากินแล้วนอนซะนะลูก
เสียงผ่อนลมหายใจยาวๆดังแทรกเข้ามาในสายโทรศัพท์ นัชชาวีคลี่ยิ้มอ่อนๆ พ่อก็ยังเป็นพ่อวันยังค่ำ ห่วงทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับเธอ ตั้งแต่จำความได้จนถึงบัดนี้ ค่ะแดด ดีมารักแดดค่ะ เธอตอบกลับเสียงเครือ หากเป็นตัวเองจะรักบุตรในอุทธรได้เท่านี้ไหม นั่นเป็นคำถามที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของเธอ นั่นสิ หากมีสายเลือดของตัวเอง เธอจะคอยให้ท้ายและตามใจจนเขาเสียคนไหม แม่คะ ดีม่ามีเรื่องอยากคุยด้วย ครัว สถานที่ที่นีรนาถมักอยู่ประจำ นางจะคอยกำกับคอยดูแลอาหารการกินให้กับทุกคนในบ้าน ทุกสิ่งอย่างคัดมาอย่างดีเพื่อคนที่นางรัก สาวใหญ่ละมือจากงานตรงหน้า เธอหมุนตัวไปล้างมือในอ่างน้ำไกลๆ ก่อนจะหมุนตัวกลับมามองบุตรสาว ที่ยืนขวางอยู่กลางประตูห้องครัว นีรนาถยิ้ม รอยยิ้มของนางอบอุ่น จนความกังวลที่นัชชาวีแบกไว้รู้สึกเบาลง ไปคุยข้างนอกดีกว่า ในนี้มีแต่กลิ่นเครื่องเทศ เดี๋ยวจะเหม็นติดเสื้อ นีรนาถเดินเข้ามาใกล้บุตรสาว เธอจูงมือนัชชาวีเดินไปอีกทาง หาน้ำเย็นๆมาให้ฉันด้วยนะจ๊ะ ที่ระเบียง แดดร่มลมตก ช่วงบ่ายที่อากาศยังไม่หนาวเย็นกำลังอุ่นสบาย ระเบียงจึงเป็นที่ทางที่เหมาะที่สุดสำหรับให้สองแม่ลูกได้พูดคุยกัน โดยไม่มีใครตามไปสอดส่องและแอบได้ยิน ไหนว่าจะไปทำงานกับแดดก่อนที่สาวใช้จะนำอะไรมาเสิร์ฟ นีรนาถเลยถามบุตรสาว เมื่อนัชชาวีออกไปจากบ้าน ก็เพราะอยากออกไปทำงานกับบิดา หญิงสาวกระอึกกระอัก เดี๋ยวค่อยพูด มีอะไรคาใจอย่างนั้นสินะ นีรนาถรีบห้าม รอให้ได้น้ำเย็นที่สั่งไว้เสียก่อน ให้นัชชาวีเรียบเรียงคำพูด หลังจากทอดเวลาอยู่นาน บัดนี้บุตรสาวคงตัดสินใจได้สักที กินน้ำก่อนลูก หนูอาจจะต้องคิดหนักเธอพูดพร้อมกับยิ้มให้กำลังใจ ปัญหามันเริ่มต้นขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางออก มีทางเข้าย่อมมีทางออกเสมอ อะไรที่คิดว่ามันจบสิ้น แต่หากคิดดูดีๆ อาจจะมีทางออกสักทางในมุมมองของคนอื่น หลังนิ่งไปหนึ่งอึดใจ แม่คะ ถ้าดีม่าท้อง เสียงแผ่วเบาเหมือนไม่ใคร่มั่นใจ ก็ดีสิจ๊ะ หนูจะได้รู้ว่าแม่รักลูกแค่ไหนสาวใหญ่ยิ้มกว้าง มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่มันคือความยินดีต่างหากเรา แต่มันไม่ได้มาจากความรักนะคะ หญิงสาวช้อนสายตามองหน้ามารดา เธอกับอาเธอร์ผูกพันกันทางกาย หาได้ผูกพันทางใจเลยสักนิด แน่ใจได้ยังไงล่ะ ดีมาว่าหนูไม่ได้คิดอะไรกับอาเธอร์เลยนีรนาถติงเสียงเข้ม เห็นอยู่ว่าเด็กสองคนนี้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน และตอนนี้อาจจะพัฒนาเป็นความรักแล้วก็ได้ เพียงแต่นัชชาวีไม่ได้ใส่ใจที่จะหาคำตอบ นั่นสิ เธอแน่ใจได้อย่างไรว่าเธอไม่คิดกับเขาเป็นพิเศษ เธอไม่เคยเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ เธอไม่เคยแคร์ใคร ไม่เคยคิดถึงใครในแง่มุมผู้ชาย แต่อาเธอร์มักจะอยู่ในห้วงความคิดของเธอ ยิ่งตลอดหนึ่งอาทิตย์มานี้ เธอไม่สามารถสลัดเงาของเขาหลุดออกไปจากพื้นที่หัวใจได้เลย ไม่รู้สิคะ หนูไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้น ตอนที่แม่รู้ตัวว่ารักแดด แม่รู้ได้ยังไงคะ หญิงสาวช้อนสายตาขึ้นมองพร้อมกับถาม มันเป็นคำถามที่ตอบยาก นีรนาถถอนใจ แล้วจึงอธิบายให้บุตรสาวฟังช้าๆ แม่ก็ไม่รู้หรอกนะดีมา ความรักมันเป็นความรู้สึกอยู่นี่ นางวางมือตรงอกเสื้อด้านซ้าย ตรงกับตำแหน่งหัวใจ มันเกิดขึ้นเอง เราแค่รู้ว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่น และไม่อาจลืมเขาได้ ช่วงที่อุ้มชูบุตรสาวเพียงคนเดียวโดยไม่คิดจะปริปากบอกดิมิทรีคือความทรมานอย่างสุดแสนเพราะความโหยหาอยากได้อ้อมกอดแข็งแกร่งของเขาอยากได้มือแข็งแรงของเขาคอยประคับประคองแต่เมื่อเป็นไปไม่ได้เธอก็ได้แต่ฝืนก้มหน้าทนทำหน้าชื่นให้บิดาคลายความทุกข์ทั้งที่หัวใจกลัดหนองลูกคือสิ่งเดียวที่เหนี่ยวรั้งให้เธอมีแรงใจพอจะหยัดยืนต่อสู้กับความอ้างว้างบนพื้นโลกได้เพราะฉะนั้นลูกคือทุกสิ่งของนางลืมคำคำนี้ไม่เคยอยู่ในความคิดนัชชาวีคลี่ยิ้มอ่อนๆเธอเพิ่งแน่ใจว่าตัวเองอาจจะรักอาเธอร์เธอไม่เคยคิดที่จะลืมเขาผู้ชายคนนั้นแทรกเข้ามาในหัวใจเธอแม้จะยังไม่แน่ชัดในความรู้สึกแต่เธอคิดว่าเขาไม่เหมือนใครๆดีมาอยากถามแม่แค่นี้หรอจ๊ะ ค่ะแม่ดีมารักแม่ค่ะแม้ดีมาจะดื้อในบางครั้งรั้นในบางหนแต่คนที่ดีมารักและเคารพก็คือแม่นะคะ หญิงสาวเอนตัวสอดมือกอดเอวมารดาพร้อมกับเอียงใบหน้าซบอกของนาง แม่รู้ นีรนาถโยกลำตัวบุตรสาวเหมือนกล่อมหล่อนในสมัยตัวเล็กๆแต่บัดนี้นัชชาวีเป็นสาวในอนาคตอาจจะกำลังเป็นแม่คน ดีมากกลัวค่ะแม่ มันเป็นความหวาดกลัวที่เกาะติดนัชชาวีเลยแอบหวั่นไม่ได้ หนูไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้นี่จ๊ะหนูมีแม่มีแดดอย่าลืมสิ นีรนาถเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นโชคดีที่ในวันนั้นอีวานกลับตัวกลับใจเสียใหม่เขาเป็นแรงใจและเป็นคนทำให้เธอยืนหยัดได้จวบทุกวันนี้คนในครอบครัวคือแรงใจที่ดีเยี่ยม ค่ะหนูจะไม่กลัวแล้วก็จะสู้ค่ะเอาล่ะทีนี้มาคุยกันเรื่องอาเธอร์ดีกว่าไหม นีรนาถดันลำตัวบุตรสาวออกห่างเธอพูดเสียงเข้มและจ้องมองเหมือนจะคาดคั้นนัชชาวีเสหลบตาเธอยังไม่ได้คิดเรื่องอาเธอร์และไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อถึงจะดี แม่คะ ยังมีความกังวลติดอยู่ในน้ำเสียง หากหนูท้องแดดจะว่ายังไงคะ นัชชาวีรักทั้งพ่อและแม่เธอไม่อยากให้ใครพลอยมาลำบากใจด้วย หนูกลัวว่าแดดจะไม่พอใจงั้นหรอ ท่าทีของดิมิทรีคือความไม่พอใจความสัมพันธ์ของบุตรสาวกับลูกเขยเมื่อเขาเชื่อว่ามันคือการตกกระไดพลอยโจรหญิงสาวพยักหน้ารับเมื่อก่อนเธอกับบิดามีความเห็นตรงกันและต้องการแยกทางกับอาเธอร์ให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้เธอไม่มั่นใจเลยว่าความคิดของตัวเองกับบิดาจะยังเหมือนกันอยู่ วันหนึ่งแดดจะเข้าใจเองเพราะแดดก็รักหนูนะดีมานางปลอบใจเสียงอ่อนเรื่องมันเกิดขึ้นและดำเนินไปตามทิศทางของมันดิมิทรีจะเข้าใจได้เองในอนาคตนีรนาถหวังอย่างนั้น แต่ นัชชาวียังคงหวาดหวั่น ไม่มีแต่จ้ะความรักเอาชนะทุกสิ่งได้แม่เชื่ออย่างนั้นและเชื่อมาตลอด นีรนาทไม่ได้โกหก เรื่องของเธอกับดิมิทรีแทบจะไม่มีความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือการได้ครองคู่ มันเกินความคาดหมาย เขาเป็นเจ้าชายที่อยู่สูงสุดเอื้อมถึง วันหนึ่งโชคชะตาดึงมาเจอกัน และบังเอิญได้มีความทรงจำบางอย่างร่วมกัน มันเจ็บปวดแทบปางตาย แต่เธอก็ยังรอด และได้อยู่ร่วมกันกับเขาแบบสามีภรรยา ทั้งที่ไม่เคยคิด มันคือพรหมลิขิตที่เบื้องบนกำหนดไว้ เธอเชื่อแบบนั้น นัชชาวีก็เช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันน่าจะเป็นพรหมลิขิตเช่นกัน ไม่อย่างนั้นคนที่ไม่คุ้นเคยจะเวียนมาบรรจบพบเจอกันได้อย่างไร ไม่มีเสียงตอบกลับของนัชชาวี เธอคงกำลังคิด ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ เรื่องนี้มันใหญ่ แต่แม่อยากให้รู้ไว้นะดีมา ครอบครัวหมายถึงพ่อแม่ลูก ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะไม่สมบูรณ์ เมื่อก่อนแม่เคยคิดว่าแม่เป็นได้ทั้งแม่ทั้งพ่อ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีอะไรแทนกันได้ลูกจะรู้เองหากได้เผชิญหน้ากับสิ่งนั้น แต่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะอาเธอร์ก็ไม่ได้เหลือรับนี่ ใช่ นัชชาวีเห็นด้วย อาเธอร์เป็นคนดีคนหนึ่ง เขาเป็นที่พึ่งให้เธอได้ แล้วก็คงสามารถช่วยเธอได้ในหลายๆเรื่อง เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่ทันเธอ และทนความเอาแต่ใจของเธอได้ด้วย ค่ะ หนูจะคิดใหม่ ไม่เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งหญิงสาวรับคำ เธอยิ้มออก หลังจากกลัดกลุ้มอยู่นาน ท้องหรือไม่นั้นมันไม่ใช่ปัญหา ผู้หญิงแต่งงานแล้วท้องไม่แปลก เมื่อเธอมีสามี มีพ่อของลูก มันขึ้นอยู่กับว่าเธอจะยอมรับและเริ่มเป็นครอบครัวได้ตอนไหน ดีมาดีขึ้นแล้วค่ะ ดีมาขอโทษที่ทำให้แม่ไม่สบายใจ แม้บุตรสาวจะทำให้นางน้อยใจ เมื่อหล่อนเลือกที่จะฟังคำบิดา ไม่สนใจความปรารถนาดีที่นางมอบให้ แต่เมื่อเจ้าตัวยอมขอโทษ นีรนาถก็พร้อมจะให้อภัย เมื่อณชาวีคือบุตรสาวของนางเอง ดีมาขอตัวนะคะ ขอไปทบทวนหน่อย แล้วดีมาจะมาให้คำตอบแม่ อนาคตดีมาจะทำอะไรต่อกับเรื่องของตัวเอง ดีมาไม่ใช่คนขี้แพ้ ที่จะได้หลบอยู่ใต้ปีกแดดอย่างเดียว ดีจ้ะ นีรนาถถอนใจ ปัญหาหนักอกของณัชชาวี เจ้าตัวนั่นแหละที่ควรจะจัดการ ไม่ว่าบุตรสาวเลือกทางไหน นางก็พร้อมรับและยืนอยู่ข้างๆ ณัชชาวีนั่งหลับตา เธอทำสมาธิและคิด เรื่องของเธอกับอาเธอร์ มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง ไหนๆก็แต่งงานกันแล้ว เธอจะเอานิสัยเด็กดื้อมาจัดการกับปัญหาครั้งนี้ไม่ได้ เธอไม่ควรหนีเขามา เพราะความน้อยใจ หากกลับไปตอนนี้ เขาคงยินดีอ้าแขนรับหรือเปล่า และเหมือนอาเธอร์จะรู้จังหวะ ทำอะไรอยู่ เสียงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เธอกับอาเธอร์ใช้ติดต่อกันตลอดระยะเวลาที่อยู่ห่างกันดังเตือน ณัชชาวียิ้ม เธอกดพิมพ์ข้อความตอบกลับ กำลังคิดเรื่องของเรา มีไอคอนเด็กชายยกมือประสานกัน เหมือนกำลังร้องขอความเมตตาส่งกลับคืนมา นัชชาวียิ้มรา ไม่คิดว่าอาเธอร์จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ เมื่อเขาถูกคุมเข้ม และฝึกปรือให้เป็นผู้นำที่เข้มแข็งและเด็ดขาด สมมุตินะ สมมติว่าดีมาเลือกที่จะหย่าข้อความถูกอ่าน และไม่มีคำตอบกลับมา จนเธอใจเสียกำลังจะพิมพ์กลับไป ก็มีไอคอนเด็กชายกำลังร้องไห้น้ำตานองตอบกลับจนอดยิ้มไม่ได้ ไม่หรอก ดีมาแค่คิดเฉยๆ ดีมาไม่หย่าหรอกค่ะ ดีมาคิดว่าตัวเองท้อง ไม่มีคำตอบเหมือนอาเธอร์จะช็อก เธอกำลังจะพิมพ์ข้อความ โทรศัพท์ก็ดังเตือนเพราะมีสายเข้า เป็นอาเธอร์นั่นเองที่โทรเข้ามา
ดีมากอย่ามาล้อผมเล่นนะ เรื่องนี้ผมจริงจัง ผมจะไปรับคุณเดี๋ยวนี้
เสียงของอาเธอร์เข้มและจริงจัง แม้แค่ฟังเสียงเธอยังรู้ อย่าเพิ่งมาเลยค่ะ ขอดีมาคุยกับ Dad ก่อน เธอตอบพร้อมกับยิ้ม
ทูลหัว ผมขอความมั่นใจหน่อยได้ไหม ขอเวลาที่ชัดเจนด้วย ใจผมร้อนไปหมดแล้ว เห็นนิ่งๆแบบเนี้ย ร่างแทบลุกแล้วรู้ไหมครับ
ชายหนุ่มตอบกลับมาเสียงออดๆ เขาร้อนไปทั้งตัว อยากจะว้าไปหานัชชาวีเสียเดี๋ยวนี้เลย อยากจะได้คำตอบแบบชัดเจน ไม่ใช่คลุมเครือแบบนี้ ใจร้อน ธรรมดานายสุขุมจะตาย รออีกไม่นานค่ะ นะนะหญิงสาวตอบกลั้วเสียงหัวเราะ ไม่คิดว่าคนใจเย็นอย่างอาเธอร์จะร้อนรนได้ขนาดนี้
ผมถอยหลังไม่ได้แล้วคนสวย ทั้งลูก ทั้งเมีย ถอยก็บ้าแล้วล่ะ
ชายหนุ่มตอบกลับเสียงกระหึ่ม ไม่ได้ใจร้อน แต่ร้อนใจ ดีมากก็เหมือนกันค่ะ แต่คุณมั่นใจได้ไงว่าดีมาท้อง มันเป็นความสงสัยที่นัชชาวีไม่เข้าใจ อะไรทำให้อาเธอร์มั่นใจเสียขนาดนั้น
วันละกี่รอบ คืนละกี่ยกดีมาก ผมแข็งแรง คุณแข็งแรง ไม่ติดสิบแปลก เพราะหากเป็นเช่นนั้น ผมคงต้องพิจารณาตัวเองใหม่
ชายหนุ่มตอบกลับอย่างอารมณ์ดี เขาอยากได้ลูกและเมียกลับคืนมาเร็วๆ บ้า หญิงสาวได้ยินก็อายม้วนไปสิ ทำไมเธอจะจำไม่ได้ว่าอาเธอร์หื่นขนาดไหน เขาจับเธอกินตับแบบ non-stop แทบจะไม่ให้พักผ่อน จนเธอล้าไปหมดทั้งตัว ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากคราง
กี่วันดีมาก ผมอยากนอนกอดคุณจะแย่แล้ว หากนานกว่านี้คงลงแดงตายแน่
พอความรู้สึกของนัชชาวี อาการใจร้อนก็กำเริบ แทบจะทนไม่ไหว อยากจะไปรับเธอกลับบ้าน กอดเสียให้ชุ่มปอด เยอะค่ะ
คุณไม่ลองมาเป็นผมไม่รู้หรอก มันทรมานจะแย่ เตียงที่ไม่มีคุณ มันกว้างจะตาย ผมอยากนอนเบียดกับคุณให้มันอุ่นจนร้อน
เสียงแหบปราดตอบกลับเมื่อเขาคิดถึงช่วงเวลาที่มีร่วมกัน จนอยากให้นัชชาวีกลับมาไวๆ ไม่นานค่ะ ดีมากก็อยากอยู่ใกล้คุณเหมือนกัน เสียงตอบกลับแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบแต่อาเธอร์ก็ยังได้ยินหัวใจเขาพองฟูแทบจะล้นอกหลังจากทำความเข้าใจระหว่างกันกว่าอาเธอร์จะยอมวางสายโทรศัพท์ของเธอก็ร้อนจีแทบจะไม่คาหูชายหนุ่มย้ำแล้วย้ำอีกจนเธอจำคำพูดของเขาได้แทบทุกคำไม่รู้จะใจร้อนอะไรนักหนาอดทนรอมาได้ตั้งนานสองนานณัชชาวีทิ้งตัวนอนบนเตียงกว้างมือเรียวบางวางอยู่เหนือเนินหน้าท้องลูบไล้ไปมาเบาๆแม้จะยังไม่รู้แน่ชัดแต่เธอมั่นใจว่าเขาไม่อยู่กับเธอแล้วเบนิคอฟมอหัวคิ้วของเขากระตุกยึกๆตั้งแต่เช้าเหมือนเป็นสัญญาณเตือน
เป็นอะไรวะ
หนุ่มใหญ่บ่นอุบเขายกมือขึ้นคลึงหัวตาไล่อาการกระตุกยึกๆน่ารำคาญนี่ออกไปสักทีงานของดิมิทรีอยู่ตัวไม่มีอะไรวุ่นวายนอกจากช่วงเทศกาลที่คนออกมาจับจ่ายซื้อหาสิ่งของมันเป็นช่วงวุ่นๆแค่ชั่วเวลาไม่นานเพราะต้องทำยอดขายมีผลกำไรเกินคาด ท่านคะ เลขานุการส่วนตัวเดินเข้ามาหาหลังเคาะประตูหน้าห้อง
มีอะไรว่ามา ฉันกำลังเตรียมตัวกลับ
หญิงสาวกระอึกกระอักเมื่ออาคันตุกะผู้มาเยือนคือวิกเตอร์มาริน มีแขกขอพบค่ะเธออ้อมแอมบอก
ใคร
หนุ่มใหญ่เงยหน้าจากงานที่ทำเขาเลิกหัวคิ้วขึ้นสูงพร้อมกับอาการกระตุกย้อนกลับมาอีกครั้งแรงกว่าเก่าเสียอีกคุณวิกเตอร์ค่ะ ดิมิทรีทิ้งปากกาลงบนโต๊ะเอนตัวพิงหลังกับพนักเก้าอี้ก่อนจะตอบเสียงแหบต่ำ
เชิญเขาเข้ามา
หล่อนหมุนตัวกลับออกไปเงียบๆเสียงประตูปิดงับลงและไม่กี่อึดใจประตูหน้าห้องก็เปิดเข้ามามีผู้ชายวัยกลางคนหน้าตาคมเข้มและยังหล่อเหลาไม่ส่างแม้อายุจะล่วงเลยเข้าเลข 5ผมของวิกเตอร์มีสีขาวๆแซมแต่กลับทำให้เขาดูมีเสน่ห์ชวนมองมากกว่าเดิมเสียอีก
สวัสดี มีอะไรหรือ มารินถึงบุกมาเบนิคอฟ
คำกล่าวทักทายช่างเหมาะสมที่จะเป็นดิมิทรีเหลือเกินแม้จะอายุมากขึ้นทุกวันแต่ความกวนอารมณ์แสนหยิ่งทะนงไม่เคยลดหายไปจากนิสัยของผู้ชายที่ชื่อดิมิทรีสักนิดวิกเตอร์ไหวไหล่เรื่องกวนทีนขอให้บอกเขาไม่ใช่ลูกไล่ใครยกเว้นเมียหากยวนมาก็คงต้องยวนกลับแม้จะมาเป็นธุระเรื่องบุตรชายแต่ตาแก่ตรงหน้านี่ชวนให้ต่อมกวนทีนของเขาทำงานเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจขอสักนิดนะเมียจ๋าหนุ่มใหญ่ขอโทษขอโพยภรรยาในใจจะให้สำรวมและพูดจาเป็นหลักการก็ทำได้แต่โยนเผือกมาแบบนี้ขอสวนกลับสักนิดก็แล้วกัน
ก็แค่มาตามเมียให้ลูกชาย เพราะพ่อตาจิตตกกักเอาไว้น่ะสิ
ตอบแล้วพร้อมกับเลิกคิ้ว
ลูกหมดฝีมือ เลยส่งตาแก่บวมๆบ้องๆมาแทน มารินทำได้แค่นี้เองเหรอ
ดิมิทรีสวนกลับแบบไม่ไว้หน้าเขาเลิกคิ้วขึ้นสูงเลียนแบบวิกเตอร์ได้ไม่ตกหล่นหลังจากสะกดอารมณ์ที่พลุ่งพล่านให้สงบลงได้วิกเตอร์เดินไปสุดนั่งประจันหน้ากับดิมิทรีพร้อมกับกระตุกยิ้มเย้ย
เปล่า อาเธอร์เขาต้องทำงาน ฉันเลยอาสามาแทน ก็อยากอุ้มหลานนะ ได้ข่าวว่าท้องแล้วไม่ใช่เหรอ
สิ่งที่ได้ยินหนุ่มใหญ่แทบจะพลัดตกจากเก้าอี้มือแข็งแรงกำที่เท้าแขนแน่นๆ
อะไรนะ แกละสิ หูเลยตึง เลยไม่ได้ยินเวลาคนอื่นพูด หัดแคะบ้างนะ อะไร เวลาทำงานไม่ต้องตะโกนเหรอ ถึงจะได้ยินนะ
วิกเตอร์ยกมือคลึงใบหู เสียงของดิมิทรีแผดก้องจนหูเขาอื้อไปชั่วขณะ
พูดมาตาแกวิกเตอร์ ที่พูดเมื่อกี้หมายความว่าไงฮะ
มีรอยคำถามในดวงตาสีมรกตผสมกับความหวาดวิตกจนวิกเตอร์ได้แต่ทอดถอนใจ ไม่รู้จักปล่อย เขารู้ใครๆก็เป็น ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก แต่ดิมิทรีออกจะเกินไปสักหน่อย ขนาดยื่นมือเข้าไปยุ่มย่ามชีวิตครอบครัวของบุตรสาว ไม่หวั่นแม้มันจะอับปาง เพียงแค่รั้งนัชชาวีกลับมาอยู่ข้างตัวเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ารักลูกแบบไหนกันสิ
ก็แกพอกันแหละ หรือจะเถียงล่ะ ปล่อยไปลูกบ้างเถอะ เขาโตๆกันแล้ว อย่างเราเนี่ย รอเลี้ยงหลานเถอะนะ นั่นนะน่าสนกว่าเป็นไหนๆ
หนุ่มใหญ่มารินโบกมือไปมา เขาชักจะเอื้อมกับอาการหูตึงของอีกฝ่ายเสียแล้วสิ
ที่มานี่แค่จะบอกว่าลูกสาวฉันท้องใช่ไหม
กว่าจะควานหาคำพูดเจอ ดิมิทรีอึ้งไปหลายนาที เขาเค้นเสียงเคร่งๆเอ่ยออกไป
โอ้ เข้าใจแล้วนะน้านั่นเนี่ย หรือใกล้อัลไซเมอร์
หนุ่มใหญ่เลิกคิ้วขึ้นสูง เขายกหัวแม่มือให้อีกฝ่ายพร้อมทั้งกระเซ้ากลับ โกรธจนไฟลุกเป็นเช่นนี้เอง ดิมิทรีไม่เคยโกรธจัดมานานมาก หลังจากที่โกรธอีวานพ่อภรรยาครั้งนั้น ครั้งนี้มารินเดินเข้ามากระตุกหนวดเข้าไม่พอ ยังจะควักดวงใจของเขาเอาไปครอบครองเสียอีก อย่างนี้คงอยู่ร่วมกันไม่ได้
ช่วยพูดธุระของคุณมา ก่อนที่ฉันจะโยนคุณออกไปนอกห้อง
ดิมิทรีสะกดอารมณ์โกรธแทบแย่ เขาไม่ต้องการให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขากำลังจะคลั่ง วิกเตอร์ขยับตัวนั่งตรงๆ เขาวาดปลายเท้าที่ยกขึ้นไขว้กันลง แล้วจึงพูดออกมาด้วยเสียงหนักๆกับแววตาวับ เหมือนเป็นการประกาศสงคราม
ผมมารับลูกสะใภ้และคิดว่าคุณพ่อภรรยาอย่างคุณคงไม่ขวาง อันนี้ต้องถามความเห็นของดีมาก่อนนะ ผมไม่ใช่คนบีบบังคับให้เธอกลับมานี่
ปากกาด้ามเดิมที่ถูกทิ้งขว้างก่อนหน้านี้ ดิมิทรีหยิบขึ้นมาและหมุนเล่นอย่างสบายอารมณ์ เขาทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ พูดตอบอย่างเป็นต่อ
ข้อนั้นก็พอรู้ เด็กสองคนนั้นอาจจะมีความเห็นไม่ลงรอยกัน แต่คุณก็ไม่ควรเข้าไปยุ่ง เพราะมันเป็นเรื่องของผัวเมีย
วิกเตอร์ถอนใจก่อนตอบ เขาทอดสายตามองดิมิทรี รู้หรอกว่าตาแก่คนนี้รักลูกสาวยิ่งกว่าสิ่งใด แต่มันจะทำให้หล่อนเสียใจมากขึ้นนะสิ
ฮะ ผัวเมียที่มาจากเรื่องบังเอิญไม่ได้มีความรักนะ มันไปกันไม่รอดหรอก สู้แยกกันอยู่เสียเร็วๆ ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไม่ดีกว่าหรอ
หนุ่มใหญ่พ่นลมหายใจแรงๆ
คุณเองก็บังเอิญไม่ใช่หรอ แล้วทำไมรักมาดามได้ล่ะ
วิกเตอร์แย้ง เรื่องราวของดิมิทรีเป็นตำนาน เป็นเรื่องเล่าขานของคนทั่วไป เรื่องของเจ้าชายบนหอคอย กับเด็กสาวยากไร้ ไม่มีความเป็นไปได้สักนิด แต่ยังกลับมาอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอน ใช้ชีวิตคู่เป็นผัวเมียกันได้ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือพรหมลิขิต ดิมิทรีตัวกระตุก เขาบิดปากจนมุมปากจีบย่น
มันเป็นชะตาลิขิตต่างหากเราและฉันรักนิชาไม่ใช่เพราะความจนความรวย
ชายหนุ่มพูดเปรยๆเขาพยายามไม่สบตากับวิกเตอร์เมื่อตัวเองก็รู้สึกมาตลอดว่ามันคือชะตาฟ้าลิขิตเป็นผลพวงของกามเทพที่แผลงศรใส่เขากับนีรนาถ
นิยามความรักของผมไม่ใช่การเสียสละหรอกนะผมฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายจนรู้ซึ้งและไม่เคยคิดจะปล่อยมือหากยังไม่สำเร็จแล้วก็ไม่เคยหยุดหากมีใครเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัวคุณอาจจะทำโดยอ้างคำว่ารักที่มีต่อดีมาแต่ผมก็ทำในฐานะพ่อของอาเธอร์เหมือนกันจะได้แฟร์ๆไง
วิกเตอร์จ้องดิมิทรีตาไม่กระพริบเขารีตาลงพร้อมกับพูดสำทับเป็นการเปิดฉากฟาดฟันในฐานะพ่อซึ่งดิมิทรีเองก็เถียงไม่ออก
หมายความว่าไงครับมารินคิดจะเปิดศึกเหรอ
ดิมิทรีย้อนถามเสียงเคร่ง
เปล่าผมแค่มาเตือนคุณนะดิมิทรีผมพร้อมลุยหากคุณยังคิดจะแยกสองคนนี้ออกจากกันคุณรักลูกยังไงทำไมถึงอยากเห็นครอบครัวลูกแตกแยก
หนุ่มใหญ่ฝั่งมารินตำหนิดิมิทรีแบบไม่ไว้หน้าวิกเตอร์โคลงศีรษะพร้อมทั้งมองหน้าดิมิทรีแบบติเตียนดิมิทรีถอนลมหายใจฉุนๆเขาแอบเซ็งมันผิดหรือไงที่เขาจะดึงลูกสาวกลับมาเมื่อไม่ได้เกิดจากความสมัครใจอยู่ไปก็รั้งแต่จะยิ่งคิดหนักเขาแค่ต้องการให้นัชชาวีหลุดออกมาจากกรอบบีบบังคับกลับมาเป็นลูกสาวของเขาเหมือนเดิม
มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของดีมา แน่ใจนะ
วิกเตอร์ถามเสียงหนักๆหากดิมิทรีทำได้อย่างที่ปากพูดจริงๆเรื่องนี้คงไม่ยาก
แน่ใจ
หนุ่มใหญ่กระตุกยิ้มมุมปากเขาเลี้ยงนัชชาวีมากับมือดูแลเธอมาทั้งชีวิตรู้ใจของบุตรสาวเป็นอย่างดีเธอคงไม่หนีมาหากไม่เหลืออดเพราะฉะนั้นงานนี้เขาได้ลูกสาวคืนมาแน่นอน
ตามนั้นหวังว่าคุณคงไม่คืนคำนะดิมิทรีหากดีมาเปลี่ยนใจอยากกลับไปอยู่กับอาเธอร์เหมือนเดิม
รอยยิ้มของวิกเตอร์ดูมีเล่ห์ในเขาพูดลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินจากไปเงียบๆไม่เหมือนตอนเข้ามาที่มีทีท่าคุกคามและพร้อมจะกดดันไอ้แก่มารินมันคิดแผนเด็ดๆอะไรได้หรือไงวะเจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคารพฤหัสบดีและวันเสาร์นะคะแล้วเจอกันค่ะ